สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเรือลาดตระเวนหนัก Baltimore นะครับ tier เก้า ในโหมด rank
Starts.
โอ้ยกระตุก อืม สีน้ำทะเลโคตรสวย เปิดตรงข้าม มี ซี วี สองลำ เย็ดแหม่มจะสอยยังไงเนี่ย ไม่ได้อัพสาย เอ เอ ด้วย ไทโงครับ ขอเครื่องบินหน่อย
Enemy aircraft incoming! Target spotted.
สอยมัน
Our team captured the area. Enemy aircraft incoming!
สอย สอย สอยกี่ลำแล้วเนี่ย สิบลำ สิบเอ็ดลำ เอ้ย ไอเรือบรรทุกเครื่องบินกึ่งเรือประจันบานนั่นมาแล้ว
Enemy aircraft incoming! Enemy torpedo spotted!
เฮ้ย มาจากไหน
We're under attack! Target locked. Good job! Fast reload activated.
เน้นยิงที่ลานบิน
Enemy Hit the enemy. Damage.
ชิบหายกว่า damage ทั้งหมดทาน่าแน่นอน
Target hit. Nice shot!
เดี๋ยวดิ ยังกูยังกูดาวไม่เสร็จ
Enemy aircraft incoming! Enemy team captured the area.
อ้า นี่ติดไฟสองจุด
Enemy aircraft incoming!
สอยมันเข้าไป สอยมันเข้าไป ไอโฮคุ้มกันกูด้วย
Our team captured the area.
เกมนี้ก็กระตุกชิบหาย
The situation is under control. Enemy aircraft incoming!
มึงจะฆ่ากูกันเลยเหรอ กูหนีก่อนละ มันบอมส่ง bomber มาทางนี้แน่นอน แต่ทีมเรา cap ได้เปรียบอยู่ ถ้าดูเหมือนตานี้ผมคงจะต้องไปดูคนอื่นเล่นซะละ ฮิวมาทันไหม
Enemy aircraft incoming!
Enemy team captured the area.
ไม่รอด
Our team captured the area.
เอาเราคงจะมาดูคนอื่นเล่นกัน จังหวะนี้เอ็กเซฟฝั่งตรงข้ามเหมือนจะโดนไทโฮถล่มรัวๆอีบุกิเลือดเต็มอัสเลนเลือดน้อยนี่เป็นการเสียสละที่ล่อซีวีฝั่งตรงข้ามให้มาหาเรา เอ็กเซมันต้องแตกแล้วจังหวะนี้โดยไทโฮโอ้โหเอ็กเซเอโคตรแรงได้ไหมแปะแปะอีกดอกเดียวอ๋อเดี๋ยว bomber ชุดนี้น่าจะได้ fighter สองกองปับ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 สอยสอยสอยไปทั้งหมดยี่สิบสามลำตานี้มันมี ซี วี สองลำนี่หว่าเรามาดูมุสชิอาปันโต้กูปะทะกับมอนทาน่าเวอร์ชั่นเกาะบางอิบุกิปล่อยต่อมานะครับจังหวะนี้โอ้โหไม่โดนนะครับแต่ไอ้นี่บราปันโต้เรืออิตาลีลำนี้เลือดจะหมดแล้วอ่าโดนบอมตูมปืนลองแตกติดไฟไทโฮเหมือนไหลมันจะมาช่วยสนับสนุนวะหันไปดูมุสชิเลือดครึ่งหลอดก็ไม่น่าจะไฟต่อสำเร็จมุสชิเหลือเลือด สองพันหกร้อย นะครับจังหวะนี้โอ้โหโดนมาซันโวเข้าไปนะครับเต็มเต็มยังพอแทงได้อยู่หรือเปล่าไม่รู้มาดูมุมสูงกันไอ้นี่เลือดเหลือน้อยถ้าโดนซิทาเดลหลายๆดอกจากมุซาชิอาจจะเจ็บอาจจะตายทันทีเลยก็ได้ bomber มาแล้วนะครับจังหวะนี้อุบุกิมีเอเบิร์หรือเปล่าไม่รู้ไอ้เจ้าไทคาริเออร์โดน bomb ไปตูมตูมติดไฟไอ้นี่มันแหละมันจะตายวะมุซาชิอย่าเพิ่งตายนะมึงติดไฟสามจุดอาจจะรอดไหมจังหวะนี้แล้วไทโฮมึงจะออกนอกเส้นไปไหนครับมึงมาทางนี้สิเออมันจะชนะไหมเนี่ยจากแคปก็ดูได้เปรียบอยู่มาดู fighter บินบนกันคลิปนี้กูหากินยังไงเนี่ยมาดูคนอื่นเขาเล่น สอยกันมันไป อย่าให้ bomber มันเข้าใกล้ไทโฮ spot อิบุกิไอ้นี่ก็มึงอย่าบอกนะมึงเครื่องหมด ไม่ปล่อยเครื่องตอร์ปิโดมาสักที ให้เดาว่าหมด โดนสอยเกลี้ยง อืม spot อยู่ spot fighter
Our team is about to win.
อิบุกิกำลังจะไป cap สี่ bomber ไทโฮเบามาก โป๊ะติดไฟไปอีกหนึ่งดอก สอยหมดเกลี้ยงไหม โอเคยังกระรอดกลับมาลำ หนึ่ง
Enemy team captured the area.
อ้าวไม่รอดกลับมาเว้ย ไอ้นี่เลือดเหลือน้อยเต็มที แต่มึงไม่ส่งบอมมา ไอ้นี่มึงจะหนีไปไหนครับ มึงหันกลับไปสู้เดี๋ยวนี้นะ สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ไทโฮเป็น last hope ก็เป็นเป้าอากาศยานดีๆนี่เอง โดนบอมแม่งรัวๆก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครหลงเข้ามาดู ดูก็กดซับให้ผมหน่อยนะครับ